HelloKitty โอ้โหวันนี้เนี่ยนะครับผมจะมารีวิวตัว HelloKitty เนี่ยซึ่งเป็นที่ฮือฮามากเมื่อประมาณสัก เจ็ดแปด ปีที่แล้วนี่นะครับที่ แมคโดนัลล์ นี่นะครับเขามีจัดกิจกรรมสำหรับคนที่ไปทานเบอร์เกอร์ก็จะมี HelloKitty แถมให้โอ้โห ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนๆทราบไหมว่าคนเนี่ยเข้าคิวรอเพื่อที่จะไปอยากได้ของชำร่วย HelloKitty นี้นะครับคือหมายถึงว่าไปต่อคิวเข้าคิวตั้งแต่ตีหนึ่งเลยนะครับเพื่อรอว่าพอแมคโดนัลล์เปิดปั๊บเขาจะได้ตัวของชำร่วยตัวนี้แล้วตอนนี้ของชำร่วยตัวนี้ทั้งหมดที่แมคโดนัลล์ทำเนี่ยนะครับมีรวมทั้งหมดเนี่ยสิบสองตัวซึ่งเป็นชุดประจำชาติในงานแต่งงานแบบ International เดี๋ยวมาดูนะครับว่าในแต่ละชุดนั้นเป็นอย่างไรเรามาเริ่มจากตรงจุดนี้นะครับนี่คือชุดประจำชาติของจีนผู้ชายและผู้หญิงของจีน ชุดต่อไปก็คือชุดของ International ผู้ชายก็จะใส่ทักซิโดเห็นไหมผู้หญิงก็จะชุดราตรีและมีดอกไม้ส่วนอีกชุดหนึ่งต่อไปก็จะเป็นชุดเกาหลีซึ่งชุดเกาหลีนี่ผู้ชายก็แต่งแบบนี้ส่วนผู้หญิงก็ใส่ชุดฮันบกเห็นไหมครับโอ้โห สวยงามเป็นอย่างยิ่งครับชุดนี้ สำหรับชุดต่อไปก็คือชุดมาเลสุภาพบุรุษก็ใส่ชุดแบบนี้สุภาพสตรีก็ใส่ชุดแบบนี้เป็นชุดของมาเลชุดต่อไปก็เป็นชุดของญี่ปุ่นซึ่งผู้ชายก็จะใส่ชุดประจำชาติของญี่ปุ่นส่วนผู้หญิงนะครับก็ใส่ชุดกิโมโนโอ้สวยงามเป็นอย่างยิ่งนะครับ และที่สำคัญชุดสุดท้ายโอ้โหชุดนี้นะหาได้ยากมากคือชุดอวกาศสเปซนะครับ HelloKitty เนี่ยไป จัดพิธีแต่งงานที่อวกาศเลยจึงเป็นชุดนี้นะครับสวยงามนี่ครับชุดอวกาศของ สุภาพบุรุษและชุดอวกาศของสุภาพสตรีโอ้โหเพื่อนๆครับโดยเฉพาะ เดือนนี้เนี่ยนะครับเป็นช่วงปลายปีเนี่ย เราจะเห็นว่าพิธีแต่งงานกันเยอะในช่วงของเดือนพฤศจิกายน นี่แหละครับคือชุดที่ผมอยากจะมอบให้กับเพื่อนๆที่สนใจ และก็เป็นแฟนพันธุ์แท้ของ HELLO KITTY ก็จะได้มีชุดนี้ เพื่อนๆถ้าสนใจนะครับ อยากได้ชุดนี้เอาไปเป็นที่ระลึกก็สามารถติดต่อผมมาได้นะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง หก หนึ่ง สาม เจ็ด เจ็ด สาม สอง เบอร์โทรกับเบอร์ไลน์ก็เบอร์เดียวกัน เพื่อนๆให้ราคามา โอ้โห ไม่ต้องถามผมว่าราคาเท่าไหร่ เพื่อนๆให้ราคามาดีกว่านะครับ ถ้าถูกใจจัดไป นี่แหละครับ เราก็จะให้ชุดนี้ไปครอบครอง แล้วบอกได้เลยว่าหาไม่ได้อีกแล้วครับชุดนี้นะครับสำหรับในเรื่องของแมคโดนัลล์ซึ่งเขาไม่ทำแล้ว เป็น Limited Edition ทีเดียวสำหรับในยุคนี้นะครับ ก็เพื่อนๆอย่าลืมนะครับ ดูคลิปนี้แล้วอย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามที่ข้างล่างนี้นะครับ และส่งต่อให้กับเพื่อนๆได้ชมกันสำหรับแฟนพันธุ์แท้ HELLO KITTY